อาจารย์ ว่าจะไม่ยิ้มแล้วนะ
อันยอง อันยองอีกแล้ว
ประกาศแจ้งนะครับ เรียนเชิญอาจารย์สุนันทาแซ่เจ้านะครับเชิญพบอาจารย์เบญจพรไทยเขียวที่ห้องโสตในเวลานี้นะครับ อาจารย์สุนันทาแซ่เจ้าเชิญพบอาจารย์เบญจพรไทยเขียวที่ห้องโสตในเวลานี้ครับ ขอเรียนเชิญคณะครูอาจารย์นะครับ เข้าร่วมพิธีเปิดกีฬาจตุรัสสามัคคีครั้งที่ 16 นะครับ
ค่ะลำดับแรกนะคะ ขอเรียนเชิญประธานจัดงานกล่าวรายงานค่ะ
ลำดับแรกครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการประพลลีศิลป์นะครับ ประธานในพิธีที่แท่นรับความเคารพครับนักกีฬาทั้งหมดเคารพประธานแถวตรง
ค่ะเรียนเชิญท่านประธานการจัดงาน ท่านรองผู้อำนวยการอิสราร่วมนิคมกล่าวรายงานค่ะ
เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชคณะกรรมการจัดงาน คณะครูและนักเรียนทั้ง 4 โรงเรียน ดิฉันในฐานะกรรมการ คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาจตุรัสสามัคคีครั้งที่ 16 ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้ความกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาจตุรัสสามัคคีในวันนี้ การแข่งขันกีฬาจตุรัสสามัคคี เป็นประเพณีที่มีสืบเนื่องมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 ประกอบด้วยโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาในพระสังฆราชูปถัมภ์ และโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง ซึ่งเป็นโรงเรียนสี่มุมเมืองของกรุงเทพมหานคร ที่จัดตั้งขึ้นเนื่องในมหาสมัยเฉลิมฉลองสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี พุทธศักราช 2525 โดยมีการหมุนเวียนเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพ ซึ่งในปีนี้โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม พัฒนาความสามารถและศักยภาพด้านการศึกษา การแข่งขันกีฬาประกอบด้วย ฟุตบอลชาย วอลเลย์บอลหญิง ตะกร้อชาย เปตองหญิง ลีดแดนซ์ และกองเชียร์ การจัดการแข่งขันครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชทั้ง 4 โรงเรียน รวมทั้งผู้มีอุปการะคุณอีกหลายท่าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงาน และทำพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาจตุรัสสามัคคีครั้งที่ 16 ณ บัดนี้
เรียน คณะผู้บริหารโรงเรียน รัตนโกสินทร์ทั้ง 4 โรงเรียนนะครับ คณะครู แล้วก็นักเรียนนะครับที่ร่วมการแข่งขันในวันนี้ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามของโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ รับเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาจตุรัสสามัคคีครั้งที่ 16 ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของประธานคณะกรรมการดำเนินงานทำให้ทราบถึงความเป็นมาและความก้าวหน้าของการจัดการแข่งขันกีฬาจตุรัสสามัคคี ณวันนี้จากทิศเหนือทิศใต้ตะวันตก ต่างมุ่งมาสู่ทิศตะวันออก คือโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง ได้ประจักษ์ด้วยสายตาแล้วว่า แม้จะอยู่ ห่างไกลกันแต่หัวใจของชาวรัตนโกสินทร์นั้นใกล้กัน และสามารถที่จะหลอม รวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ วันนี้ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังทั้ง 4 มุมเมือง ได้ใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพด้านการกีฬาของนักเรียนมาบูรณาการกัน จนเกิดเป็นกีฬาจตุรัสสามัคคี ไม่ว่าผล การแข่งขันจะปรากฏออกมาเช่นใด ใครแพ้ใครชนะไม่ใช่อุปสรรคสำคัญเลย แต่ประเด็นสำคัญของการกีฬาในครั้งนี้ อยู่ที่ความรักความสามัคคี ความผูกพันฉันพี่น้อง อันเป็นการแสดง ถึงมิตรภาพไมตรีที่มีต่อกัน และสายสัมพันธ์จะมั่นคงยั่งยืนตลอดไป ขออวยพรและเป็นกำลังใจให้นักกีฬา ผู้ฝึกสอนและคณะ กรรมการผู้จัดงาน ทุกท่าน ในการจัดการแข่งขัน ในครั้งนี้ ให้ประสบความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาจตุรัสสามัคคีครั้งที่ 16 ณ โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่าน
เชิญ
ลำดับต่อไปนะคะ
เรียนเชิญท่านประธาน ลั่นของชัยนะครับ
ลำดับต่อ
ขอเชิญท่านผู้อำนวยการ ทั้งสี่โรงเรียนครับและตัวแทนโรงเรียนนะครับจุดพลุนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณของการเปิดงานกีฬาจตุรัสสามัคคีครับ